สวัสดีครับ พบกับครัวแลนด์เดอร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เสนอเมนู ต้มไก่บ้านๆนะครับ ต้มไก่บ้าน ใส่สมุนไพรนะครับ ใส่สมุนไพรเน้นๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มา ทำไก่เลยนะครับอันนี้ไก่บ้าน แท้ๆนะครับ เราก็ลวกน้ำร้อนเอาไก่ไปถอ มาถอนขนนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แก๊สเผา ขน ออกนะครับ เอาให้หมดนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาสับไก่นะครับ สับไก่เอาปีกออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอา ขา ออกนะครับ สับเป็นชิ้นๆนะครับ ออกทีละอย่างนะครับ อันนี้ไก่เราจะใช้ มาต้มสมุนไพรนะครับ สับเป็นชิ้นๆเลยนะครับ อันนี้มันก็จะมีไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้ม ทั้งลูกเลยนะครับ แล้วก็พวงไข่นะครับ เราก็จะสับเป็นชิ้นๆนะครับ นี่ไก่บ้านแท้ๆเลยนะครับ ต้มกับสมุนไพรนะครับ ใส่น้ำเยอะๆนะครับ สับไก่ทั้งตัวเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตำน้ำพริกนะครับ มีพริกแห้งกระเทียมนะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ พริกเราก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้ประมาณสิบกว่าเม็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคั่ว พริกก่อนนะครับ สูตรนี้จะคั่วพริกให้หอมก่อนนะครับ คั่วกับน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไก่ที่เราสับไว้มาลงนะครับ ล้างไก่ให้สะอาดก่อนนะครับ ก็จะมีไข่ด้วยนะครับ แล้วก็คั่ว ให้หอมเลยนะครับ พอหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ ลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาหั่นตะไคร้นะครับ หั่นตะไคร้เฉียงๆนะครับ แล้วก็ข่านะครับ หั่นข่าเป็นแว่นๆนะครับ ใส่ในหม้อนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ด้วยนะครับ ไข่ที่มันอยู่ในท้องนะครับ หนึ่งลูกนะครับ ตามด้วยน้ำครับ ใส่น้ำเยอะๆนะครับ สูตรนี้จะอร่อยมากก็คือน้ำนั่นเองนะครับ ใส่รสดีลงไปนิดหน่อยนะครับ ต้มไปสักประมาณสิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยสมุนไพรนะครับ ใบหม่อนนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ หนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ต้มทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้านาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ชิมดูนะครับ ไม่เค็มก็เติมเกลือลงไปนะครับ ไก่เราไก่สาวนะครับ ไม่ได้ไก่แก่นะครับ มันก็เปื่อยเร็วอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่สูตรสมุนไพรเน้นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต้มไก่บ้านใส่สมุนไพรนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวแลนด์เด้อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ